คำเตือน คลิปนี้มีแต่คำหยาบคาย โปรดอย่าลอกเรียนแบบน้องๆคนไหนที่อยู่ใกล้ผู้ปกครอง บอสเสียงด้วยเด้อ
นี่ยากจังวะ
A3 อุ้ยแฟด
Hawk out. Spike down A.
Here.
Here.
ลืมพอ
One enemy remaining.
เอ๊ะกูฉีดน้ำมันเหนือกไป เอาเลยกระทืบมัน
One enemy remaining.
โอ้ดีนะมีอันตี
ตามคาดครับ ตามคาดครับ กูแอบดีกว่า
รอกดปุ่มได้เลย
Open up the sky. Molly.
เอ้ามันโดดมาฝั่งนี้
ไม่เห็นไม่เห็นเหรอ ไม่เห็นเหรอ
รู้ไหมพี่เด้
มันร้องว่าอะไรวะไอ
เอาเลย
คมแฝกอ่ะเอาเลยคมแฝก
ลอง
ไม่เกินไปเปล่าไม่เกินไปเปล่า
ขอหินหน่อย
ตัว
แอลโบคนนึง
Smoke down. Stim beacon down.
ละวาบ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 เอโบ
Right here.
โอ้โหหัวกูอีกแล้วไม่วะ
Spike planted.
Hawk out. Last player standing.
Open up the sky.
One enemy remaining.
Molly.
ไม่เป็นไรพี่ไปเลยถอยเลยถอยเลย
มันลัดลาวแล้วอะ
Last player standing. One enemy.
ทุกคนไม่เห็น ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครเห็น
พี่เห็นเน็ต
มาแล้วมา
Stealing sight. Cover going out.
เฮ้ย
What? Was fun.
อะไรนี้กูแบบ
มีดพี่มีดขอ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 มีด
กูกลัวเลน่ามันมามองหน้ากันเลน่ามันมามองเศษอะเรียบร้อยเลย
เฮ้ยละมอนคือตั้งใจเกินไปเป้า
พี่ต้องเห็นจอดดีเว้ย
โอ้ยหาความรักความเมตตา
ลงแดงไม่ใช่เลย
เหี้ย
ตั้งแต่วันไหนอ่ะ
Take flight.
ผมไม่ทาย
เน็ตเน็ตหนึ่งเน็ตหนึ่ง
แต่นู้นหลุด
ใช่พี่ยังจำเรื่องราวของเราได้ไหม
เอ้ยเดี๋ยว
พี่จำเรื่องราวของเราได้ไหม
Caution here. Watching here.
พูดมากไว้สัตว์ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
See ya.
เอานี่
Now we're cooking.
ไม่กดใจสัตว์ที่ท้องอะรำคาญ
โอ้โหไอ้เหี้ย
Last player standing.
Open up the sky.
One enemy remaining.
เฮ้ย
Clutch.
Who's the old dog now?
มาแล้วหน้ามึง
มีปืนพี่นะมีปืนพี่นะใครมีปืน
นี่อยู่กับผมเนี่ยใจเย็นนะเธอ
เฮ้ยพูดคำว่าเธอออกมา
เธอมันติดกับผู้หญิงไง
ติดแล้ว
Open up the sky. Molly.
โอ้ยเหี้ยรอ
One enemy remaining.
หลัง
สวย
สวยพี่
Sorry, kid.
One enemy remaining.
เข้าสีได้นะ
เกมแพ้เลย
Off your feet.
อยู่กับผมอยู่กับผม
Tagged and tagged. Spike planted. Smoke's down.
อยู่ CT ตัวหนึ่งอยู่ heaven นะเอ้ยมาทางกูมาทางกูกูโจ๊กไอสัตว์กูโจ๊ก
One enemy remaining.
แถวแถวนี้แถวนี้แถวนี้
อยู่แถวๆในซ้ายครับ
อยู่กับกูอยู่กับกูตรงนี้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 นี่ไง
โอ้ยเลือดเหลือ14
แต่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 
Player standing.
แล้วเจ็บแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เจ็ดอีก50
เกินไปละ
Spike planted.
โดมีแยกเล่น
Launching smoke. Open up the sky. Stim beacon down. Smoke's down.
Heaven
Clutch. Last player standing.
Open up the sky. Molly.
ไอ้นี่กูยังไม่คล่องเพื่อน
ไหว
แตก
Spike planted.
ทำไหนทำ
One beaming.
โอเค กูเอ้ย
One enemy remaining.
กูเลย เออไม่ต้องเพื่อน AFK วู้ชีส
โดนระเบิดดันไปด้วย
Spike planted.
One enemy remaining.
Left side, left side.
Open up the sky. Stim beacon down.
Your duty is not over.
Sorry.
เอาข้าวมันไก่แหละข้าวมันไก่ต้มก็ได้แล้วก็มะม่วงก็ได้
At ease, soldier.
ร้อยค่ะ
มีไส้กรอกเอาแค่สองก็พออย่าเอามาห้านะ
เรียบร้อยแล้วครับ
Launching smoke.
เป็นไงบ้างเมื่อกี้โดนถีบมั้งเป็นอะไม่เห็นเลย
เอ้า สเมิร์ฟหลุด
One enemy remaining.
Open up the sky.
จะตัดป้า
Hold on to your hat.
ไม่มี
One enemy remaining. Thrifty.
โอ้ยแฟด
Goner.
Heaven heaven heaven.
Spike planted. Else ready. Smoke down.
Put the blind, bro.
Off your feet.
Will not kill my ally.
Right here.
One enemy remaining.
That's three.
บนหัว
On the money.
เฮ้ยออฟป่ะน่ะ
Op.
Last player standing.
Open up the sky.
มันหลอก
Molly. Right here.
เดินเต็มเลย
Yeah. โอ้ Yeah.
Launching smoke.
โอ้มึงขึ้นศพแหวว
Eddie.
One enemy. Last player standing.
Spike planted. Shadows traveling. Stealing sight.
One enemy remaining. One enemy remaining.
เอาเรื่องนะเนี่ย
Blinding.
เฮ้ย
Defenders win.